พรัมมา
ลูกเณรประนมมือครับพร้อมกันเลย
จะ โลกา ธิปติสหัมปติ กาตอัญชลีอัน ทิวารัง อายาจทา สันติ กาสัตตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโข ปัปพชาตีติ ณ บัดนี้ ลูกเณรจะได้แสดงธรรมพระเทศนาพรรณนา เรื่องอานิสงส์ของการบวช เพื่อประคับประคอง ฉลองศรัทธาบรรดาญาติโยมสาธุชน คนใจบุญทั้งหลาย สืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย หน่อไม้ไผ่ย่อมงอกออกมาเป็นกอไผ่ ให้ความร่มเย็นเป็นสุข และประดับประดาวัดวาอาคารบ้านเรือนฉันใด สามเณรก็เป็นเหล่ากอของสมณะ คือพระภิกษุ ซึ่งเป็นหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ที่คอยปกปักรักษาพระพุทธศาสนาฉันนั้น ถ้าไม่มีสามเณรก็ไม่มีพระภิกษุ ดุจไม่มีหน่อไผ่ก็ไม่มีกอไผ่ ฉันนั้น ท่านผู้รู้ให้ความหมายของคำว่าสามเณร ไว้อย่างน่าสนใจและน่าติดตาม ดังนี้คือ ผู้ดำรงเพศอย่างพระภิกษุแต่สมาทานศีล10 เรียกสั้นๆว่าเณร ความจริงการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเริ่มแรก จริงๆก็บวชเป็นพระเลย โดยพระพุทธเจ้าทรงประทานการบวชให้ ดังปัญจวัคคีย์ภิกษุรุ่นแรก พระองค์ตรัสว่า เอหิภิกขุ จงมาเป็นพระภิกษุด้วยกันเถิด เท่านั้น ท่านเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นพระภิกษุทันที ต่อมาเมื่อมีผู้มาขอบวชมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงประทานอำนาจการบวชแก่พระสงฆ์ การบวชมีพิธีตีตองขึ้น เช่น มีกำหนดคุณสมบัติผู้มาขอบวช มีอุปัชฌาย์ ผู้เป็นประธานในการบวช การบวชเณรปรากฏครั้งแรกเมื่อราหูกุมารติดตามทูลขอทรัพย์สมบัติ ตามคำสั่งของผู้เป็นพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงดำริว่าการให้อริยทรัพย์ดีกว่าการให้ทรัพย์ธรรมดา จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรบวชให้ราหูกุมาร สามเณรราหูบวชมาแล้วก็อยู่ในความดูแลของพระอุปัชฌาย์คือพระสารีบุตร ตามหน้าที่พระวินัยจนได้รับการส่องสรรเสริญถึงคุณสมบัติที่เป็นต้นแบบในทางสร้างสรรค์ 3 อย่างคือ 1. เป็นผู้ว่าง่าย ไม่ถือตัวว่าเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า 2. เป็นผู้ใฝ่ศึกษาอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่นในด้านใฝ่รู้การศึกษา 3. เป็นผู้มีความเคารพและกตัญญูกตเวทีต่อพระอุปัชฌาย์อย่างยิ่ง เข้าตำนานโบราณที่ว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น สามเณรราหูนับว่าเป็นบิดาของสามเณรทั้งหลายในปัจจุบัน มีท่านผู้รู้กล่าวไว้น่าคิดที่บอกว่า ยากอะไร ไม่ยากเท่าปฏิสังขรณ์ ถอนอะไรไม่ยากเท่าถอนมานะ ละอะไรไม่ยากเท่าละกามคุณ บุญอะไรไม่สู้บุญบรรพชา ฉะนั้นการบรรพชาหรือการบวชเป็นสามเณรนั้น ถือว่าเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ทั้งแก่ผู้บวช ผู้จัดให้มีการบวช เพราะผู้บวชได้มีโอกาสเข้ามาใช้ชีวิตแบบบรรพชิตจริงๆ ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อน้อมนำไปปฏิบัติเป็นหลักใจ ได้สนองพระคุณบิดามารดาผู้เป็นบุพการี ส่วนบิดามารดาและวงศาสญาติย่อมได้โอกาสบุญทำบุญเป็นพิเศษ เท่ากับได้บวชใจไปด้วย นอกจากนี้การบวชยังทำให้เกิดผลดีทั้งฝ่ายศาสจักรและอาณาจักร ฝ่ายศาสจักรหรือวัดไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ หอฉัน ย่อมมีความหมายขึ้น เพราะมีผู้นำมาใช้ ประโยชน์ฝ่ายอาณาจักร หรือฝ่ายบ้านเมืองก็ได้รับความสงบร่มเย็น ได้สงวนทรัพยากรของชาติ ได้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามไว้ ที่สำคัญ คือการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชน ของชาติได้อย่างแยบยล และมี พรหมศาสตร์เหนืออื่นใด คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันชาติ พระพุทธศาสนา และการแสดงความจงรักภักดีต่อ สถาบันพระมหากษัตริย์ สุดท้ายนี้ลูกเณรขออำนวยพรให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ความเจริญในชีวิต และการงานหน้าที่ บุญใดล้ำ ธรรมใดเลิศ คำใดประเสริฐ จงบังเกิดแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกประการ แสดงธรรมเทศนามาสมควรแก่เวลา ลูกเณรขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ นิมนต์ลูกเณรให้พรครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
พร้อมๆกันเลยลูก
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพเพ เทโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเข เทธายโกภาวะอภิวาทนาเส ริสานิจัง ปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพาลัง
สา